มื้อนี้เฮาสิหมกหม้อเฮ็ดจั่งใดพี่น้องปูแม่น้องไอ้นี่ปลากระพงสินึ่งปลากระพงจ้ะปลาก็ใส่ซึ่งบ่ได้ผักก็ใส่ซึ่งบ่ได้โอ้ยพี่น้องเอาปลาหมอมันว่าปลาหมอเอาใบตองมาให้กินอุ้ยเป็นตาแซ่บแซ่บบ่พี่น้องเด้อมาเด้อปลากระพงจ้ะมื้อนี้ อย่างที่สองปูแม่พี่น้องมันคักสวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้ะมาหดผักพี่น้อง ผักกำลังงามนี่แปลงกระเทียมหอมเดี๋ยวสิเก็บผักไปกินน้ำเยอะมื้อนี้ป้ามาเบิ่งบักแตงนะพี่น้องกำลังงามพาพี่น้องมาเบิ่งบักแตง แต่ได้กินหน่วยบ่กำลังเท้าขึ้นน้ำมันข้างมันแล้วเดี๋ยวก็ได้กินอย่างน้อยๆเก็บผักจะข้าวก่อนแตงนี่ก็งามกว่าหมู่คักพี่น้องเก็บผักแต่สิเฮ็ดหยังกินแต่ว่าสินึ่งปลาล่ะแต่ว่าเฮาสิเก็บผักไปกินกับแจ่วขอให้มีผักไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวแม่น้องไอสิเก็บเอาผักไปกินกับแจ่วเนี่ย
คั้นส้มสิบ่แซ่บบ่
เอาผักอันนี้บ่คันสมบ่นั่นดิเฮาต้องผักกันพุ่นนั่นกาดเจียวปีนั่น
เขียวปีกล้าล่ะบ่
นี่เด้เขียวปี
โอ
เขีย้วปีก็มีพี่น้อง
นี่พี่นาง ต้องแปะเอาไปแปะเป็นหนามมันจั่งเป็นกอ
แปะแล้ว แปะแล้วเขียวปีอันนี้นึ่งใส่ปลาก็ได้นี่กวางตุ้งแต่ว่ามันทันได้ใหญ่มันทันได้อันเป็นดอกมันเป็นดอกเฮาถ้าเก็บนึ่งใส่ปลาตอนนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บบวบต่อนึ่งใส่ปลาจ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
เก็บบวบพี่น้อง
เก็บบวบไปนึ่งใส่ปลาจั่งใดมันหน่วยใหญ่แท้
เอ้ยบ่ได้มาข้าวเดียวเจ้าก็เบิ่งหน่วยนี่ได้เปียงนั่นน่ะนี่ไหม
เห็นอยู่
เอาเลยมันสิแก่นี่นั่นล่ะมันหน่วยใหญ่มันหน่วยน้อยเอาไว้ก่อน
ว่ามันแก่แล้วบ่
เออนี่ล่ะไปหนึ่ง
อึ๊บ
ไปผ่าหนึ่ง
พี่น้อง
หุ่นสองหน่วยนั่นก็พอหุ่นเอาหน่วยนั่นเนี่ยมันสิแก่ก่อนนั่นตกต้นอยู่พี่น้องลงเนี่ยแม่นเอาโลดนั่นละอันนั้นไว้แต่เฮ็ดพันธุ์นี่เนี่ย
บ่ได้ถือกรรไกรมา เอาหน่วยนี้นำติ ส่ำนี้ก็พอแล้ว
หน่วยหนึ่งไว้แต่เฮ็ดพันธุ์โอ้ยคุ้มค่าคักพี่น้อง
หน่วยหนึ่งกำลังจ่อ
หมกบวบนี่หน่วยเดียวก็แจงอันได้หม้อหนึ่งพุ่นตัวนี้เอาไปอันหนึ่งใส่ปลา
ได้กินโดน ปะ
มาตะไคร้ไปใส่หนึ่งปลาเอาใบมันนำด้วยสิบางแน่กะเพรา งามไหลบ่มีผู้กินกินน้ำบ่ทันพี่น้อง
พ่อตะไคร้อยู่สวน
สวนหญ้า <laughs> อันนี้ก็ปลูกไว้แต่พุ่นละนั่นทางในมันก็งามอยู่ทางนี้มันนั่น
งามงามตะไคร้อยู่
ของก็ปลูกพี่น้องย้ายออกไว้เรื่อยๆความสวนราคาก็เต็มอันข้างสวนอยู่เด้บ่น้อย
ยายออกหลายๆมันอ้อมสวนไว้
ไป ใบกะเพรา มากัน ผักขาแม่น้องไอ้ก็กำลังขึ้น
เอาอยู่บ่เนี่ยกะเพรา
บ่เอาดอกกะเพรา แม่ม่วนกำลังเก็บดอกแคมาให้
สวัสดีจ้า
เอาเหียแล้วดอกแคพี่น้อง <laughs> ดอกแคหวานๆ
เดี๋ยวดอกแก้มาหนึ่งปลา
หนึ่งใส่ปลาพอดีละ
แก้เป็นไร
นี่มื้อนี้เฮาสิหมกหม้อ นี่จังไดพี่น้องปูแม่น้องไอ้ <laughs> แช่ไว้หมดแล้วเตรียมไว้หมดแล้ว ปลาไปอัน เอาปลาขอนมาล่ะ
เอานี่ไปยามมามื้อเช้าเนี่ย
บ่ยังหลายปานใด ฮะ นี่ปลากระพงสินึ่งปลากระพงจ้ะ
นั่นจะปิ้งอันนั้นจะปิ้งหลายแล้ว
นึ่งปลากระพง ผักเฮากับกะละมังหนึ่ง
หลาย
ไม่หยังแม่น้องไผ่ว่ามีหยังอีก
ไปยามมามื้อเช้านี่
โอ้
หัวหน้า
ปลาดุกเอาพอดีละ
ไปแต่ปลาดุก
จังปิ้งน้ำแบงปิ้งน้ำ หลายอย่างหลายแนวพี่น้องมื้อนี้ ตั้งนึ่งปลา ตั้งสิหมกหม้อเอา หมกหม้อใส่มันผักกระแยงหอมๆตำเครื่อง ปูนี่บ่อันปูก้นมาเด้อจ้ะปูแม่น้องไอ้ใส่แยบได้
เอาคือมันแท้
มันเข้าแยบมันดีคักเลยเนาะพู้นน่ะเอ้ยมัน
มันเหรอ
ใส่แยบได้เด้นี่มันแล้ว
หมดทันเด็กคนดอก
มันทันได้กลน เอาหั่นตะไคร้ เตรียมเครื่องใส่หอมแดง หมูใส่ผักกระแยงน้ำหอมๆมื้อนี้จ้ะ ลุงนุ่นกับประตูบ่อยู่จ้ะมื้อนี้ พยายามหลาน <laughs> คิดฮอดหลานหลาย พยายามหลานอีกแล้ว
มาหาแน่น้องมะลิเอ้ยย่ามา
<laughs> ย่าบ่ได้ไป
บ่พ้อน้องมะลิจักเที่ย
ย่ายาก อยากหลานมาเห็น
กำลังเป็นตาซัง
ให้เห็นจังได๋ เฮาเอาปลาไปนึ่งก่อนไปเก็บเพราะว่าปลาเฮานึ่งใส่ไฟตู้ก็พอ
บ่
แม่นอันนี้มันสิได้สุกไปเรื่อยๆอันนี้เตรียมเครื่องสิ หมกหม้อปลาจ้ะ ตะไคร้หอมแดงพริกแห้งตัว เอาปลาเฮาไปนึ่งก่อน ปลากระพงเฮา
เอา มันสิอัน
ทางนี้แม่ม่วนปิ้งปลาดุกน้อยเพิ่นว่า
มันตาย
ปิ้งปลาหน้า
มันตายคันมันบ่ตายก็จะปล่อยไว้อยู่ดอก
ไอ้ย่าเพิ่นว่าเฮ็ดไปกินนำเด้อแม่ม่วนเพิ่นนะเพิ่นฮอดก่อนโอ้ยมันก็บ่ได้เที่ยละหลายเนาะมันสิเอาไปก็ได้มันก็ได้
ก็ได้ พ่อกระเทินนั่น
พอกระเทินส่งเนาะแม่
นี่ พ่อกระเทินส่งนี่เนาะคันมันอยู่ไกลก็เดี๋ยวไปส่งอยู่
คันน้อยแล้วมันก็ส่งมันก็บ่คุ้มค่านั่นมันน้อยเกิน บวบหน่วยใหญ่ๆบ่แม่นอันแก่เด้พี่น้องอ่อนพุ่นน่ะขาวงามดีคัก
หน่วย
เอ้ยบัดรุ่นสิจ่งไว้ให้มันหน่วยใหญ่หน่วยเดียวก็
ใหญ่แต่ว่าอ่อน
อัน
พ่อแจง
แจงพ่อแจงหม้อหนึ่งเนาะโอ้ คักแต่พี่น้องสิหมดซึ่งบ่ล่ะบัดนี้
อัน นี้สองหน่วยเด้อ
สองหน่วยเต็มซึ่งแล้ว เอา ผักหยอบยังคอยใส่แนวอื่น
มันเต็ม
แบ่งไปให้สวนน้ำหน่อยหนึ่ง
สองหน่วยก็พอ
คนป่วย
ไปให้กินอยากกินลวกผักคนนะ
กะหล่ำ
เตรียมบ่บัดนี้พี่น้อง สิได้ใส่ครบบ่เฮา
ออกซึ่งใหม่ซะเด้อ
<laughs> สิได้ออกซึ่งใหม่เนาะแม่น้องไอ ซึ่งแม่น้องไอน้อยคัก <laughs> น้อยคักน้อยเนี่ยติพี่น้อง
ฮะ
อ๋อเตรียมซึ่งพอดี
เอาดอกแค่ไว้ทั้งเครื่องเอา
<laughs> เออ มันหยอบลงจังค่อยใส่ก็ได้
ดอกแค่ไว้ทั้งเครื่อง โอ
พี่น้องปลาก็ใส่ซึ่งบ่ได้
้ เริ่ม
ผักก็ใส่ซึ่งบ่ได้โอ้ยน้อง <laughs> เสือเลียดโตนซึ่ง <laughs> เอานั่นละยืดดอก
ไปผักอีตู
นี่ตูโรยลงไป เห็นบ่ล่ะไอ้ตูข่อย
คือเห็นแต่ผักกะแยง
หลายอยู่ สิได้นึ่งเทียละอย่างเอาล่ะคือพี่น้องเขาซึ่งบ่ได้ <laughs> ไอ้ปลาสุกก้อนยังเอาอันผักอันหนึ่งอีก ตำเครื่อง
ตำเครื่อง หอมตะไคร้พริกแห้ง ลงไปจ้ะ
เครื่องเฮาสิหมกหม้อปลาได้จ้ะมื้อนี้ หมกหม้อหมกปลาเข็ง กับปูใส่กัน ปูมันพี่น้อง
ปูจังได๋มามันคักมันเนี่ย
เออ บ่ทันได้กลนเด้นี่ ปูใส่แงะ มันคักพี่น้อง พี่น้องให้ตำเครื่องก่อน บัดนี้ มาหมกหม้อปลาจ้ะเครื่อง
เครื่องลงจ้ะ
ตะไคร้หอม
เครื่อง
หอมแดงพริกแห้ง ปรุงบัดนี้
แดกจ้ะ ใส่ซ้อนเอา ใส่ตะปี้มันสิหลายโพด
สีนัวๆจักหน่อยนะ
3 ช้อน
สีปุกๆมันว่าสามก้อนติ
3 ก่อน เกลือจักหน่อย ใส่ให้ครบเพิ่นว่ามันจั่งแซ่บ
<laughs> อย่างละเล็กละน้อย
น้ำปลา
ปลาลงไปอีก
แต่ว่าบ่คันบ่มีนี่ใส่แต่ปลาแดกแล้ว
แม่นปลาแดกกับชูรส
กับเกลือ
เท่านั้นก็แล้ว
คนกันจ้ะ
ผักกันนั้นเราก็ใส่ติ มา ผักกระแยงลงไป
ลงไปเลย
คลุกเข้ามันเข้ากันวันนี้ มันจะไปหมก
ปิดฝาหม้อตั้งไฟไว้เลย ปู
ปูลงไปจ้ะ มานี่ คักเป็นหยังแล้วปูมันเอ้ย
น้ำล้างครกลงไปจ้ะ
ลวกลงไป ไป
บ่ต้องคนมันนี่ไป
โอ้โตแม่
ปูมัน
มันคัก
แม่เจี๊ยบตัวเรามายามมันขุดปู
ฝาหม้อเฮาอยู่ไสล่ะบัดนี้ แม่เจี๊ยบบอกกันดองปูไว้ท่าอยู่
บ่
แต่ว่าหูปูมันทันได้เปิดปานใดเนาะ
บ่ทัน
มันทันเห็น
นั่นดอก น้องก็เจียวเขา
เกี่ยวเขาออกฝาหมอนฝาเอาฝาหมอ <laughs> บ่ว่าฝาหูปู
ฮู้ว่าท่านเปิด
ฝาหม้อเอาใบตองมาให้เจ็ดสีก็ใบตองมาปก
ฮู้ปูว่าท่านเปิด ไปตองกับอยู่กับนี่ล่ะ
เพราะว่า
นี่เสียกันนี่
<laughs>
จะไปเสียหน่อย
สีกมาปก ปกลงไป
ปลาหมอไปเสีย
ไฟเฮาก็ทวนๆอยู่แถวพี่น้อง เบิ่งปลาเฮากันนะโอ้เป็นตาแซ่บแต่พี่น้องโอ้ยเอาบัดนี้
โอ้สุกแล้ว
เอาอันผักเข้ามานึ่งบัดนี้ เปิดเบิ่งกันนะแม่ม่วน โอ้ยเป็นตาแซ่บคักแต่พี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่พี่น้องบัดนี้มาเด้อมาเด้อ ปูปลาเด้อแม่ได้ก็มักอันปลาปูแม่
<laughs> หมกหม้อปลาจ้ะ พูน ปูแม่เจี๊ยบตัว
แม่เจี๊ยบติ
เจี๊ยบ
มาเด้อ
ไปหอนย่ำขุดปูแล้ว
บ่ทันได้ก้นจ้ะนี่ใส่แหยบเอา
มาเด้อ
ยังไงใส่แหยบกบแต่ว่าได้ปูมันก็ดีเลยล่ะใส่แหยบเด้เนาะเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อเป็นตาแซ่บคักแท้พอซิมไปเฮา แม่ม่วนปิ้งปลาเด้นี่ รอปิ้งปลา
พอดี
<laughs> หมกหม้อแล้วโอ้ยเป็นตาแซ่บคัก
เอาว่าพ่อออกแล้วบ่
เอามาแซ่บไปกัน
พอแล้วเด้มันสิบกน้ำแซ่บแล้ว
สิแซ่บ
ซิมแล้วเด้
แม่ซิมแล้ว <laughs> ว่า
แม่ซิมแล้วโอ้ ลักซิมอยู่ผู้เดียวแต่คัน
แซ่บแล้ว
พอดีเลยบ่ได้เติมหยัง
เอาปลากันเฮา
พอดี
ไป โอ้ผักเฮายุบแล้ว
โอ้ผักก็ยุบแล้ว
เอาสุกเลยเด้บัดนี้กินร้อนๆนี่แหละแซ่บคักนะ
ผักอีหุ่มออกก่อน
ผักอีหุ่มพี่น้อง
พู้นน่ะผักอะ
เป็นตาแซ่บคักผักเฮาหลายๆ เอา ปลากระพงจ้ะมื้อนี้
รุ่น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 นี่
มาหมกหม้อปลาเฮาโอ้ มันคักพี่น้อง แต่จำหอมผักกะแยงจ้ะ หอมห่วยๆอยู่ มาเนี่ย จานที่สอง ปูแม่พี่น้องมันคัก มาเด้อจ้ะ มากินหมกหม้อปลาแซ่บๆนำกัน สองจานใหญ่ๆทางนี้แจ่วบักกอกจ้ะ แจ่วบักกอก นึ่งปลากระพง เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง ทางนี้ลวกผักนึ่งผักพี่น้อง <laughs> ผักอีหุ่มผักกะหล่ำบักบวบเฮานี่ล่ะ ทางนี้ผักสดจ้ะ ผักกาดในสวนเฮานี่ มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ แต่แนวแซ่บๆสิซิมหยังล่ะแม่
ซิมปลา
โอ้อยากกินปลากระพงบ่ได้กินโดนแล้วเอาซิมเบิ่งกันน่ะ
เอาเบิ่งเด้อ แจ่วบักกอก
จ้ำแจ่วพร้อม
โอ้เป็นตาแซ่บ
บ่ได้กินโดนแล้ว
มาเด้อพี่น้อง
กินแต่ปลาหน้าเลย
เว้าบ่ได้เด้อพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บ
เด้อพี่น้องบัดนี้ กินข้าวนำกันจ้ะ
เด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนทุกคน
ถึงบ่
ผักสดก็มีผักนึ่งก็มีจ้ะ
กินผักยามนี้
อูปลาก็แซ่บแซ่บ พอดีคืออีแม่ว่า
กินนึ่งผักกับอันแจ่วก่อน
สวัสดีค่ะ
จ้ำดองปู
ดูนี่แหละดูกินผัก
แจ่ว
ผักบ่อึด
น้องไปถึงบ่ล่ะ
ถึง
หอมมะกอก มะกอกกับพริก
แม่นแนวค่ะ
ผักสดก็ได้
ก็ไม่ก็หอมดีเนาะ
มาเด้อพ่อแอนแม่น้ำนั่น กินข้าวไหม้เด้ออิสานบ้านดงน้อยไปเอาน้ำใบแอร์บ่มีหน้าเด้ มาเอาอิสานบ้านดงน้อยบ่อึดได้ข้าว มาเลย
ไปหาบ่าวแอว่าสิไปกินข้าวใหม่นำบ่าวแอบ่มีนาเด้อ
แอร์บ่มีหน้า แอร์บ่มีหน้าจ้ะ
น่าอยู่ทางพี่
มีแต่หน้าแม่นางไปอ่ะ
บวบเซาฮ้อนไป
เอาจ้ะ จำ
เอาบวบให้อีพ่อนะเลามัก คันอัน
อ่อนแล้ว
ส่ำใดส่ำหนึ่งอั่นกัดบ่ได้เด้อบวบมันร้อนใน
เจ้าก่อน
หวาน กับแจ่วบักกอกแฮ่งเข้ากันคักหอม
หอมบักพริกสดเนาะ หอม บวบนี่ก็อ่อนดีเด่นหน่วยใหญ่ มารุ่นเขาปล่อยให้มันใหญ่ก่อนจังคุ้มค่า หน่วยเดียวอ่ะ
คนบ่มาเฮ็ด
หน่วยเดียวพอแกง
บ่มาเฮ็ดซื่อๆเด้มันได้ใหญ่
แม่ต้องไอ้พอได้มา3 มื้อ ถ้าอยากนำข้าวจ้ะ อยากนำข้าว ตาเขาเยอะ
ไคแน่ว่าฝนบ่ตกพี่น้อง คันฝนตกนี่ เมื่อยแล้ว
กินกับหยัง ผักกับแจ่วนี่ก็แซ่บ
ไปเมืองเลยก็กินปลามาพี่ก็กินปลา
ปลาหน่อยมาพี่
มาเด้อจากคุณนิโคสิได้หยังไปถ่ายกินเนาะสิมายำ <laughs> อยากกินหยังโทรมาบอกเด้อ
มายามเถียงนาในสวนในเด้อมาสวนแม่ในเด้อ
มาตอนนั้นสิท่าน ให้เหมือนว่ามาสวนนี่เด้อมายามสวนนี่เด้อ <laughs> เนี่ยเลยไปแตะพุ่นแล้ว <laughs> เนี่ยมาสวนก็มีแนวกินอยู่มันว่าแม่ม่อน
ปลูกผักไว้ถ่ายอยู่
ผักหลายอยู่ เสื้อหอดมือ งามพอดี ปลาหน่อยสิยังบ่เนาะครับเพิ่น ปลาคอน
เว้าบ่ได้ฮ้อน
แม่เจี๊ยบก็สิมาเจี๊ยบเขา
ปลาก่อนก็ยังอยู่จ้ะ
เจี๊ยบก็สิก้นปูไปถ่ายอยู่เบิ่งหูปูก่อน แซ่บ
อันนี้บรรยากาศดีจ้ะ
อากาศหนาว
แม่น
กำลังเริ่มหนาวเด้อจ้ะ
เกี่ยวข้าวนอนนาพี่น้อง
มื้อนี้ก็มากินหมกหม้อปลา ปลาเข็งใส่ปูจ้ะกับนึ่งปลากระพงแซ่บคักจ้ะก็ฝากติดตามต่อไปในเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดี